รถตัดหญ้าแบบนั่งขับ TOPSUN รุ่น TS-XCT102 เต็มประสิทธิภาพ สมรรถนะสูงด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด 17.5 แรง 500 ซีซี ตัวรถได้รับการออกแบบรูปทรงทันสมัย และง่ายในการบังคับตัดหญ้าในพื้นที่ปกติ และหญ้ารก ล้อยางมีขนาดใหญ่ ทำให้ทรงตัวได้ดี รัศมีวงเลี้ยวแคบ สามารถตัดหญ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับความสูงต่ำได้ 6 ระดับ ตัดหญ้าได้เร็วมากขึ้น ด้วยใบมีดคู่ 40 นิ้ว อีกทั้งยังมีถุงเก็บเศษหญ้าและใบไม้ต่างๆ ด้านหลังเครื่อง และมีเสียงสัญญาณเตือนเมื่อปริมาณหญ้าในถุงเก็บเต็ม รถตัดหญ้านั่งขับ TOPSUN สามารถปรับความเร็วการเคลื่อนที่ได้ 6 ระดับ อีกทั้งคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้สูง ขณะทำงาน เมื่อผู้ขับลุกจากที่นั่ง หรือตกจากที่นั่ง เครื่องยนต์และใบมีดจะหยุดการทำงานทันที เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้